พายมาไกลมากที่นี่กัดผิวน้ำดุมาก เทคนิคการหยอดนะครับก็คือเราตี อุ้ย อยู่ไหมอยู่ไหม สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อน รัชโรธรนะครับมีเพื่อนพายด้วยครับ เอ็มจากพริมรัวครับอยู่ข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว นะ ก็วันนี้เป็นทริปชะโดนะครับ ที่ชลบุรีจากบ้านมาก็100 โลนิดๆนะครับก็เดินทางมาชั่วโมง 40 นาที ตีไป2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ เราจะมีเทคนิคยังไงเอาปลานะครับแล้วก็วันนี้จะเน้นปลาป่าอย่างเดียวเลยเช้าตรู่ตอนนี้ประมาณ 7 โมง กว่าจะเตรียมของลงได้นะครับ ไปลุย หมายอยู่ข้างหน้านู้นต้นตาลนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมายแล้วนะครับพายมาไกลมากประมาณน่าจะมี 500-600 เมตรนะครับตอนนี้ น้ำหมายก็เข้าล่องไปแล้วนะครับ นี่ก็เจอนักตกปลา อยู่ 3-4 ลำนะครับ วันนี้เราจะเน้นเป็นปลาป่าอย่างเดียวเลย นะครับถ้าเจอข้อก็จัดโลดนะครับ เรามาดูกัน ได้กำลังได้เหงื่อครับออกกำลังกาย เขื่อนรัชโรธรเนี่ยก็คือเขาไม่ให้ใช้เครื่องนะครับไม่ให้ใช้มอเตอร์ไกด์นะครับ จะให้เป็นพายอย่างเดียวนะครับ เราก็จะต้องพายอย่างเดียว หมายก็จะเป็นป่านะครับ เป็นแบบหญ้าขึ้นนะครับเราก็จะตี พวกเหยื่อยางนะครับ ผิวน้ำ นะ ปลามันจะขึ้นมากัดนะครับที่นี่กัดผิวน้ำดุมาก ในความยากของวันนี้ก็คือ เราจะต้องพายไปเงียบๆแล้วตีรอบๆนะครับมันก็จะยากหน่อยนะครับ ก็ ไม่เหมือนติดมอเตอร์ไกด์นะครับติดมอเตอร์ไกด์เราก็จะไกด์ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะตีได้เรื่อยๆโดยที่เราบังคับแค่หางเสือแต่ครั้งนี้เราต้องพายนะครับ นี่คือความยากของวันนี้นะครับ อุ้ย โอ้โหหลุด แม่ง อุ้ย โอ้โหหลุด หลุด โอ้โห สาดโดนแล้วนะ <laughs> ทำไมครับ อุ้ยคันนี้โดน เอาในป่าเลยนะ คุณ มัดยังไง อุ้ย โดน กัดไม่โดนเยอะ มันกัดโดนนะ เอาใหม่เอาใหม่ หย่อนไปหย่อนไป เทคนิคการหยอดนะครับก็คือเราตีเหยื่อยางเนี่ยไปใน ตามรูต่างๆนะครับที่มีช่องน้ำหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆยกครับ ให้เหยื่อตกน้ำหน่อยนะให้ปลามีโอกาสที่จะชาร์จเหยื่อมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการตีปลาป่าด้วยเหยื่อยางนะครับ นะโอเค เฮ้ยกัดไม่โดน ไม่โดนก็ได้ เฮ้ยมันมีอะไรดีตรงนั้นน่ะ โอ้กัดดีจริงๆ ยังไม่โดนสักตุ้มเลย สอนหน่อยสอนหน่อย อยู่ไหมอยู่ไหม อะไรวะ อยู่ไหมอยู่ไหม อะไร เราไม่เห็นจะเจอเลย เห็นกัดตั้งหลายทีอยู่ไหมอยู่ไหม เดี๋ยวไปช้อนให้แป๊บ อะไรเราตีตั้งเยอะแยะไม่เห็นโดนกัดสักตุ่ม <laughs> ไม่มีกัด งงเลยอะเห็นกัดตูมตูมอยู่สองลำ
กัดอยู่อย่างเงี้ย เป็น10 ที
ก็เห็นอยู่ งงเลย
ต้องเฝ้าพี่แล้วต้องตีว่าตรงไหนที่เคยกัดแล้วแม่งกัดซ้ำปล่อยแป๊บนึงก็กัดซ้ำ
ก็ไอ้ตรงนั้นน่ะมันกัดทีนึงแล้วไปซ้ำก็ไม่มี อะไรวะ
ต้องเว้นพักนึงอ่ะนี่ก็เว้นเมื่อกี้นั่งกินข้าวเว้นลุกขึ้นมาตีกัด โอ้โหแต่ตอนเนี้ย
อยู่ไหมน่ะ
ไม่อยู่แน่เลย
อยู่ไหมคิดว่า
ฮะ
ไม่แน่ เดี๋ยวขาดใจเย็น อ้าวพาย ไม่ได้มัดพายไหมเหรอ
ไม่ได้นะ
พูดถึงมัดพายเราก็ทำหลุดตั้งแต่พามานี่หว่า
เอ้ยโอ้โห ห่าเอ้ยกูสาตื้อจนได้ไม่งอยู่ทั้งตัวตรงเนี้ย
เหรอ
โอ้โหแม่งลำบากจริงคายัก
โหกัดทีแรกไม่อยู่กัดซ้ำอีก
โอ้โหตัว คนละตัวพี่
เอาเหรอ
ที่แรกเล็ก ไอตัวเนี้ยใหญ่ตัวนี้วิ่งออกมาจากปลาเลย น่าจะ ปลาไหล โอ้โหมันติดอะไรวะเฮ้ย
ข้างล่างเลยมาไอ้พวกหญ้า ปลาอาจจะอยู่ก็ได้พันหญ้าอยู่เปล่า
นี่เนี่ย โอ้ยยิ่งดันหญ้าแม่งก็ยิ่งเข้ามาด้วย
เออลองดูสิ
ฮึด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  ฮึดฮึดฮึด
มาพายกระทุง
เราคงได้ไป โอ้
เผื่ออยู่
แม่งรอซะเหนื่อยเลย
เพราะบางทีมันพันๆเงี้ย อะไรเราไม่เห็นเจอเลย
ขยับโชว์หน่อยลูก
เฮ้ย อ๋อสายมันเป็นมันติใช่ไหม นึกว่าช็อก
ใช่
ลึกเหมือนกันเนี่ย
ลึกเนี่ย ปลาอยู่ไหมพี่วะ
ไม่แน่หรอก ชะโดเป็นเงี้ยฮึดแรกแล้วก็ เนี่ยช็อกแล้วปะ
ช็อก
เฮ้ยก็ไม่น่าอยู่แล้วดีงั้นนะ
ไม่พันหรอกว่าเอ็มงัดแรงงัดออกไปอยู่นะ แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ตื้อเอาโดนตัว หางขาดด้วยนะหางขาด
นะ ไอหางขาดบานเลย
ใส่ไปเลยเมื่อขี้เกียจเปลี่ยนไงเห็นกำลังแม่งกำลัง
มันถ้าตีขึ้นป่าหางขาดก็ได้อยู่แล้ว
เห็นกำลังมันของคือ มันกัดรอบเลยพี่ตรงเนี้ยแล้วคอกก็ไหลออกมาคอกหนึ่ง
ล่ะ
ตีเสร็จปุ๊บแม่งม้วนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็หนีเข้าป่า เอ็มก็เลยเฝ้าเพราะว่าปลาป่ามัน
อ๋อ
ปลาป่าขึ้นจิบไล่ใส่แบบปุ๊บหมุน
จิบอ่ะ
เออ
อ๋อถึงว่าเห็นตี
เอ็มว่านั่งกินข้าวก็รอเนี่ยก็ลุกขึ้นมาตีใหม่
เออ
ถ้าหุบไหนมันกัดแล้วนะ มันตัวมันก็อยู่ตรงนั้นนะคือตัวที่มันดุอ่ะ
อยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ เราจะเอามันออกมาไง
เสียดาย <laughs> สาเฝ้า
ลงไปเอาดีกว่า
อะไรเด็
ฮะ ลงได้เกาะเรือพี่ชัยก็อยู่กลัวเลย
เออ ไปลอง อ้าวหลุดละ
เอ้า โอ้โหแม่เย็ด
เฮ้ยเสียดายอะ
โอ้โห
กัดแบบ ไม่มีหาง มันติดได้อยู่แล้วแหละ
ขี้เกียจเปลี่ยนมันกำลังเดือดเมื่อกี้ก็เลยใส่แม่งต่อแม่งเลย
เออ
โอ้ย
โอ้โหเสียดาย
โอ้โหแม่ง
ไอ้เหี้ย อยู่เปล่าไม่รู้ ไม่รู้อยู่เปล่า อยู่ ลงปุ๊บแม่งกัดเลยนะ ไม่โตอ่ะ แม่ง เอ้ยรอด รอดแล้วครับ กับชะโด เขื่อนรัชโรธรนะครับ โอ้โหกล้องเลย รอดครับ ได้ตัวเล็ก <laughs> ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก นะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับวันนี้ก็ งัดชะโดนะขาดไม่ได้ก็คือรอก Banax zest นะครับตัวนี้เบรก9กิโลเฟืองทองเหลืองครับ อึดๆเลยตัวนี้นะครับ นะสาย PE ก็ P4 นะงัดกันในป่าเลยนะครับคันก็เวทประมาณ 10-25 นะครับที่ผมใช้นะครับกับอุปกรณ์แต่งรอกโกเม็กซัสนะครับ ทั้งแขนทั้ง knob เลยนะครับ knob ก็ EPE นะครับ สวยงาม นะ ชะโดไซส์ ไม่ใหญ่มากครับ กัดเหยื่อใจร้ายนะครับปลายางใจร้าย ไซส์แค่2 โลได้ ตัวไม่โตเลยครับ ตีลงไปปุ๊บไม้แรกไม่กัดเลย โหดมากนะครับไซส์ไม่โตเท่าไหร่ ใจร้ายนะครับปลายางใจร้ายจากค่ายพิมพ์นะครับ แม่กัดไม่โดน ไม่มันก็ตื่น ไม่รู้ปลาชะโดหรือปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยเชี่ยกัดไม่โดน ไม่โดน มันกัดโดนหาง ตัวไม่โต โอ้โห โอ้ยทำไมเราโดนแต่ปั๊บ ไซส์ซะไม่นี่เลย มาแล้วนะครับอีกตัวที่สองนะครับเขื่อนรัชโรธร กัดเหยื่อ นะครับ จากค่ายพิมพ์นะครับใจร้ายนะครับชื่อเหยื่อนะครับใจร้ายตัวไม่โตเท่าไหร่ ไซส์ประมาณโลหน่อยๆนะครับตัวไม่โต ก็ เหมือนเดิมครับใช้รอก Banax zest นะครับตัวนี้ Banax zest นะครับตัวนี้หมุนขวา นะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเบรก9กิโลเฟืองทองเหลืองนะครับ มีโหมดจดจำสาย PE ด้วยนะครับแล้วก็เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะ ออปชั่นก็ เยอะมากๆนะครับก็ราคา 2,000 หน่อยๆ ถือว่าคุ้มมากนะครับกับงานชะโดงานหนักๆนะครับผมงัดทั้ง ปลาหมอทะเลกับปลาชะโดใหญ่ๆเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ไซส์เล็กกว่าตัวแรกนะ ก็โอเคนับแต้ม2ครับดีกว่าแฮวนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยกันนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่สู้กัดแรงมากนะครับที่นี่เขื่อนรัชโรธร เดี๋ยวเราจะปล่อย ลูกน้ำครับแข็งแรงไปแล้ว โอเค โอเคเก็บแต้มครับผม ลมเริ่มมีนะครับ เทคนิคไม่ยากนะครับแค่กอเข้าไปในป่าครับแต่ว่าอุปกรณ์ต้อง แข็งแรงพอควรนะครับ อุปกรณ์ก็ เวท 10-20 ก็ได้นะครับแต่ว่าอยากให้เป็นแข็งกว่านั้นหน่อยก็ 10-25 ขึ้นไป ปลาค่อนข้างที่จะแรงเลย นี่ขนาดผมโดนไซส์2 โลนะครับ ยังแรงขนาดนี้ เดินใหญ่ๆประมาณนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ก็เหยื่อปลายางนะครับมันก็จะเรียกเสียงได้ดีหน่อย หางด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองนะครับ เดี๋ยว ต้องขอตัวกลับก่อนนะเพราะว่าพายประมาณ1 กิโลได้นะครับ ลมมันไม่หยุดเลยคือ เราต้องพายสวนลมกลับไปนะครับ ถ้าลมไม่หยุดขนาดนี้ก็ ไม่ไหวนะครับก็พอดีมีเพื่อน มีน้องมาด้วยนะครับก็กลับด้วยกันดีกว่านะครับก็ ยังไงก็ฝากอุปกรณ์รอก Banax นะครับเซ็ตตัวนี้เฟืองทองเหลืองนะแล้วก็ รอบ 6.6 นะครับ Banax zest นะครับ option ก็เยอะเลยนะครับอันนี้ผมแต่งด้วย โกเม็กซัสนะครับเบรก9 กิโลนะครับก็เหมาะกับงานแข็งๆงานชะโดงานหมอเลนะครับฝากกันไปด้วยนะครับกับสินค้าจาก siumzoo นะครับโอเคเดี๋ยวเราพายกลับกันดีกว่านะสวนลมไป พักใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งแล้วกันนะครับ นะโอเคไป